หนึ่ง สอง อัพ อัพ เฮ้ย เอาระเบียบ พัก กำลังพล เอา เอา แสดงความเคารพคณะกรรมการ ตรงหน้า ประหยัด ยกอก อึบ กระผมนายธนาวุฒิออกสุขเป็น ผู้ควบคุมแถวอุทยานแห่งชาติตาพระยาได้นำกำลังพล 12 นายมาเพื่อประกวดบุคคลท่ามือเปล่าและแถวชิดบัดนี้พร้อมแล้วครับ ไม่ลง ต่อไป จะทำการ ประกวด ท่าพักตามระเบียบพัก แล้วก็พักแถว หลังพล เอา เอา หลังพล เอา เอา ยกอก ต่อไปสั่งท่าพัก หลังพล พัก กำลังพล อีกรอบหนึ่งท่าละสองรอบนะครับ กำลังพล พัก กำลังพล อึ๊บ ต่อไปจะสั่งท่าตามสบายพัก กำลังพล อึ๊บ กำลังพลตามสบายพัก กำลังพล อึ๊บ กำลังพล บายพัก กำลังพล อึ๊บ ต่อไปจะสั่งท่าพักแถว กำลังพล อึ๊บ กำลังพลพักแถว กำลังพล กำลังพล อึ๊บ กำลังพล พักแถว กำลังพล เอา กำลังพลเอา อึ๊บ ต่อไปจะสั่ง เลิกแถว กำลังพลเอา อึ๊บ กำลังพล เลิกแถว กำลังพลฟังเรียกแถว หน้ากระดานสองแถวเปิดระยะ มาครับเจ้า ตั้งมือไว้ นี่ อึ๊บ ต่อไปจะสั่งพักแถวเลิกแถวอีกหนึ่งรอบ กำลังพลเอา เอา อึ๊บ กำลังพลเลิกแถว กำลังพลฟังเรียกแถว หน้ากระดานสองแถว เปิดระยะ หาครับเจ้า ต่อไป จะเป็นท่าถอดหมวกสวมหมวก ต่อไปจะสั่งท่าถอดหมวก พร้อมนับฟังคำสั่งอึบ กำลังพลเอา เอา อึบ กำลังพล ถอดหมวก อึบ อึบ กำลังพล สวมหมวก อึบ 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 อีกรอบหนึ่งครับ กำลังพล ถอดหมวก อึบ อึบ กำลังพล สวมหมวก อึบ อึบ ต่อไป ถ้าถอดหมวก ไม่ต้องนับ รอคำ สั่งอึบ กำลังพล ถอดหมวก อึบ อึบ กำลังพล สวมหมวก อึบ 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 อีกรอบหนึ่งครับ กำลังพล ถอดหมวก อึบ อึ๊บ ลังบนหัวหมวก อึ๊บ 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 ต่อไปจะฝึกท่าหัน หันอยู่กับที่ ต่อไปฟังคำออกคำสั่ง จะสั่งขวาหัน เปิดจังหวะพร้อมนับ กำลังพล อึ้ง อึ้ง อึ๊บ ต่อไปจะสั่งขวาหันเปิดจังหวะพร้อมนับ กำลังพล หัน หนึ่ง สอง กำลังพล หัน หนึ่ง สอง กำลังพล ไอ้ หัน หนึ่ง สอง กำลังพล ไอ้ หัน หนึ่ง สอง กำลังพลกลับหลัง หัน หนึ่ง สอง กำลังพล กลับหลัง หัน หนึ่ง สอง ต่อไปจะทำท่าปฏิหาร หลังบน อึ้ง อึ้ง หลังบน ตรงหน้าไม่หัด ยกอก อึ๊บ ไม่ลง อึ๊บ กำลังบนตรงหน้าไม่หัด ยกอก อึ๊บ ไม่ลง กำลังพล ทางขวา ไม่หัด ยกอก อึ๊บ ไม่ลง กำลังพล ทางขวาไม่หัด ยกอก อึ๊บ ไม่ลง กำลังพล ทางซ้าย ไม่หัด ยกอก อึ๊บ ไม่ลง กำลังพลทางซ้าย ไม่หัด ยกอก อึ๊บ ไม่ลง ไปจะเป็นท่าหันกึ่งซ้ายหันกึ่งขวาหันนะครับ เปิดจังหวะพร้อมนับ เปิดจังหวะพร้อมนับ กำลังพลเอา เอา อึบ กำลังพล ดึงขวาหัน
หนึ่ง สอง
กำลังพลดึงขวาหัน
หนึ่ง สอง
กำลังพลดึงซ้ายหัน
หนึ่ง สอง
กำลังพล ดึงซ้ายหัน
หนึ่ง สอง
ต่อไปจะเป็นระเบียบแถวชิด ต่อไปผมจะสั่งเลิกแถว กำลังพลเอา เอา อึบ กำลังพล เลิกแถว